ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลายร่วมทอดพระป่าสามัคคีมหากุศลตั้งถวายเป็นกองทุนเพื่อร่วมสร้างองค์พญานาคราชศรีสุโธผู้เลิศฤทธิ์แห่งลุ่มน้ำโขง
เนื่องในงานวันอาสาฬหบูชา
ที่ตะวันงามยามฟ้าสางขอบโขงผางามวัดธรรมอมรวิสุทธารามตะวันออกสุดสยามบ้านทุ่งนาเมืองตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีกำหนดการ
วันพฤหัสบดีที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด เวลา สิบนาฬิกาสิบเก้านาที ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพล
ณ ศาลาปฏิบัติธรรมพระพุทธมิ่งมงคลประทานพร
นั่งเรือล่องโขงล่อเลียบชายแดนเขตขันผ่านแก่งหินหุบเขาผาชันมาพบตาหวานสาวบ้านปากลา บ่อยากลาไกลแต่จำใจถอยเรือทิ้งท่าพาฉัน
อยู่ใกล้อยู่ไกลขอให้มีความเห็นถูกต้องตั้งใจได้ก็ตั้งตัวได้ตั้งใจไม่ได้ก็ตั้งตัวไม่ได้ทำกรรมดีแก้ปัญหาชีวิตทำกรรมไม่ดีจะเพิ่มปัญหาชีวิตเราสร้างกรรมกรรมสร้างเราเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าให้เสียจิตของดีๆอยู่ที่จิตทำให้สุดขุดให้ถึงเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาเป็นมงคลสูงสุดของชีวิตแล้ว
วัดถ้ำอมรวิสุทธาราม พระพุทธมิ่งมงคลประทานพร ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งนาเมือง ตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นพื้นที่เขตป่าดงนาทาม ซึ่งอุดมไปด้วยพันธุ์แมกไม้นานาชนิด มีพื้นที่ติดกับแม่น้ำโขง ที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่หลากหลาย
เช่นพระพุทธมิ่งมงคลประทานพรทั้งสูงทั้งเด่นเย็นตาเย็นใจในแดนสงบและพระประธานซึ่งรวมสุดยอดมหาว่านทั้งองค์พระพุทธมิ่งมงคลศรีหไสยาสน์สุดล้ำค่าพระพุทธมิ่งมงคลปาเลไลแสนสุขใจจริงพระพุทธมิ่งมงคลนาคปรก
น้ำตกแสงจันทร์ เถาวัลย์ยักษ์ ถ้ำขี้เถ้า ผาทิ้งความเศร้า รอยเท้าคนโบราณ อานม้าหิน ถิ่นถ้ำมหัศจรรย์ สิบพันโบกกกหูซัน แก่งสร้อยสวรรค์ซาวพันโบก น้ำตกทุ่งนาเมือง
งามนักลานธรรมลานจันทร์ตะวันงามยามฟ้าสางรับพลังแสงทองส่องฟ้าขอบโขงผางามล้ำค่าป่าดงนาทามยามเย็นเดินเล่นหาดทรายขาว ยามค่ำนั่งกินลมชมดาว ยามเช้าดูตะวันขึ้นจิตสดชื่นเบิกบานอายุยืนนานสุขทั้งกายสุขทั้งใจในแดนสงบสมดังพุทธภาษิตที่ว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี
สาวโนนสวรรค์ บ่หานฝากใจไปปองคอยหัวใจคนไกลลอยลง มานาโพสะออนลาย
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่น่าคิดน่าทำน่าเข้าร่วมในพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวหมู่คณะและชาวโลกทั้งมวลได้กุศลอันล้ำเลิศและเป็นโชคอันประเสริฐเลิศล้นของชีวิต
ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศล
ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้โดยทั่วกันเถิดมีผู้ใจบุญบริการอาหารตลอดงาน
วัดถ้ำอมรฟังเทศฟังธรรมให้ใจสว่างพระพุทธมิ่งมงคล สาธุดลให้พบช่องทางได้มาอยู่หน้าโพกลางขอลูกสาวสักนาง กอดน้อง